ครับสบายดีและสวัสดีเด้อ FC ของบ่าวศิลัดเบิดสุขุสุคนมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับบ่าวศิลัดอีกแล้วทุกคนเลยอ่าในมื้อนี้เนาะบ่าวศิลัดมาก็คืออ่ามาช่วยเหลือ หรือว่ามีอ่าผู้ใหญ่ใจบุญเนาะอ่าอยู่ฝั่งไทยพู้นแหละอ่าเพิ่นเห็นอ่าเรือนหลังนี้จากช่อง YouTube บ่หรือว่าจั่งใดก็บ่รู้เนาะแต่ว่าเพิ่นก็อาสาอ่าซื้อเครื่องซื้อของต่างๆนี่แหละอ่ะมามอบหรือว่ามาช่วยเนาะก็ซึ่งว่ามีอ่าทางทีมงานเราแล้วก็มีทาง อ่ะยูทูบเบอร์เรานี่แหละทุกคนเลยมานำกันในมื้อนี้ก็ได้ก็คือมาฮอดอ่ะเฮือนเพิ่นแหละเนาะแต่ว่าไกลพอสมควรพ่อพี่น้องเอ้ยเพิ่นมาฮอดนี่ก็ได้อ่าทีมงานเราก็มาหลายคนอยู่เนาะอ่าทุกคนเลยแต่ว่าอ่าเจ้าของเฮือนนี่เนาะบ่าวสัตว์เองก็ยังบ่เคยเห็นเพราะว่ายังบ่เคยมาจักเทื่อมาในครั้งนี้ก็คือ FC เนาะหรือว่าอ้ายหรือว่าผู้ใหญ่ใจบุญทางฝั่งไทยเพิ่นแหละอ่าเพิ่นเห็นจากช่อง YouTube อ่าเพิ่นก็คิดอยากช่วยเหลือเนาะเพิ่นมีต้นสงสารแหละทุกคนเลยเพิ่นก็เลยอ่าอาสาซื้อเครื่องซื้อของมาให้ทุกคนเลยอ่า เป็นจั่งใดเนาะทุกคนเดี๋ยวเราก็สิเข้าไปโอ้ไปลมหรือว่าอ่าไปคุยกับเจ้าของเรือนเพิ่นก่อนเนาะว่าเป็นจั่งใดเนาะทุกคนโอเคทุกคนนี่ก็คือเรือนเนาะอ่าเรือนชานที่เราจะมาช่วยนั่นแหละทุกคนเลยอ่า
แต่ละคนชื่อหยังนี่ชื่อว่าได้เจ้าลูก
แสงสว่าง
แสงสว่างผู้นี้ได้
บ่แสงสว่างบ่
ฮะ
แจ่มใส
แจ่มใสผู้นั้นเด้ผู้พาผู้นั้นเด้ชื่ออะไรลูกเออ
ภูผา
แต่ละคนเนาะชื่อใกล้เคียงกัน
แจ่มใส
โอ้ผู้นั้นแม่บ่อ๋อ
โอ้ย
ลูกเพิ่นเบิดบ่นี่คือหลายเนาะ
สบายดีเด้อทางหน้าเด้ออ่ามานั่งพี่ได้บ่
สำบายดีสำบายดี
พี่มานั่งสาดพี่ก็ได้
นั่งนั่งสาดที่ได้บ่
มานั่งสาดพี่เด้อพี่มานั่งสาดพี่มาพี่จ้ามาพี่
สบายดีเด้อ
โดยจ้าสบายดี
สำบายดีฉันมากับอ่าเอื้อยใหญ่เพิ่นทุกคนมื้อนี้
สบายดี โดย
สำบายดี
มาพี่เด้อพี่มานั่ง
โอ้อันนี้
มาพี่ก่อนมาพี่ก่อน
ลูกของเพิ่นบ่อัน
อ่าเออเธอก็นั่งแบบสามที่เดียวเลย
อ่าทุกคนโอเคเนาะ
มานั่งพี่นะ
เราสิเข้าไปโอบไปลมนำ
อ่าสองสี่หกเจ็ดคนทุกคนเลยบ่ฮู้ว่าเป็นลูกเพิ่นหรือบ่เนาะหรือว่าจั่งใดเนาะเดี๋ยวเราก็มาโอ้มาลบกับเพิ่นทุกคนเลย
ครอบครัวของเพิ่นเลยทุกคนเลย
อ่ะเออไม่ไม่จับมาเนาะเฮาก็บ่เคยมาจักเทื่อยังบ่ทันได้ฮู้ชื่อเสียงนางนาม
คน
โดย
ชื่อว่าจังใดเนาะจ้ะ
โดย
โต๊ะ
ชื่อไอ้ต้อ
โดย
หากแต่เอิ้นชื่อลูกชื่อแสงตะวันอันชื่อแสงสว่าง
โอ้ เอื้อยต้อเนาะ
โดยลูกชื่อแสงสว่าง
ผู้
ผู้ใดอยู่
โอ้
กกบ่
แสงสว่าง
โดย
แสงสว่างผู้นี้ลูกกก
ม่วนเนาะ
อ่าทุกคน
อืม
สองสี่หก
แม่นบ่ทุกคนบ่เนี่ย อนุญาต
เจ็ดคน
เออแม่นเบิดเลย
บ่แม่นแต่สองคน
บ่แม่นสองคนบ่
โดย
อ๋อ
อืม
แสดงว่าลูกเอื้อยมีห้าคน
ลูกเพิ่น ห้า
โดย
ห้า
อ๋อ
ขออนุญาตถามอายุจักปี เก้าเก้าปี
โดย
โดย
เราจะเก้าปี
สักเก้าปีลูกห้าคนทุกคนเลย
เนี่ยคือใส่เสื้อแขนสั้นแทบบ่บ่มีบ่ไว้เลย
ยังบ่มีเสื้อ
บ่มีเสื้อ
โดย
อ๋อโดยนะพี่น้องเอ้ย
พ่อพ่อเพิ่นไปใช้จ้ะ
พ่อเพิ่นไปก้นมันช่วยไอ้ถอง
อืมพอเพิ่นไปกวนมันปลูกมันนำบ่
โดย
ไปเฮ็ดนำเพิ่นซื่อๆ
อืมไปเฮ็ดน้ำเพิ่นน่ะเพิ่นจ้างบ่หรือว่าไปเฮ็ด
โดยเพิ่นจ้าง
อ่าเพิ่นจ้างเพิ่นให้เพิ่นให้เท่าไหร่น่ะ
ตันละสามแสน
โอ้เฮ็ดเป็นตันเอา
โดย
อืมป้าเพิ่นสิได้ตันหนึ่งเนาะ
โดย
ถือว่าหลายเติบ
หลายเติบเนาะ
อืมอืมในข้าวน้ำซ้ำปลาจะได้เสือกินบ่ได้อยู่บ่ได้มีอยู่บ่
ยังบ่มีเดี๋ยว
ยังบ่มี
บ่มีครับ
ป้าลูกหลายคนแบบสิกุ้มกินได้จังไหนนี่น่ะ
บ่คุ้มมีแต่หาขอกินตามกลางบ้านนี่แหละ
พอหากินตามกลางบ้าน
โอ้โดย
บ่มีดินนาเฮ็ดบ่
โดยบ่มีไร่มีนา
เนาะมัน
อืมสุดยอด
ขออภัยหลายๆ
ขออภัยพายุเพื่อนพี่น้อง
มาอยู่เฮ็ด
ขอโทษขออภัยนำหลายๆ
ลมหลาย
จะบอก
พี่น้องเลย
ทุกคนเห็นแล้วบัดนี้เนาะ
เต็มเลยเนาะทุกคนเนาะ
คนนั่งทีมงานพี่น้องเต็มแต่ดินญี่ปุ่นพุ่น
เจ้าพายุ
พุ่น
มาทีเดียวแบบบ่ได้ตั้งใจเลยทุกคนเลย
บุกบัดเดียว
มาแรกกับเพิ่นคือสิแปลกนั่นแหละอีกอย่างกะคนเห็นหยังคือมาหลายแท้ว่าซั่นเนาะ
อืม
อืม
โดยบ่ตื่นเนาะ
มาทักทาย
มาเยี่ยมมายามอะไรเนาะ
เจอพี่อยู่ทักทาย
แต่เก่าก็ลมแห้งสิบ่เอ้ย
ก็แห้งอยู่หักบ่ส่ำนี้ได้
โอ้มื้อนี้ถือว่าลมแห้งเป็นพิเศษ
โดย
แสดงว่าต้อนรับเฮาอย่างดีเด้อเนาะ เฮาบ่เคยมา มาบ้านหลวงไพวันครั้งแรกก็ต้อนรับแบบทั้งลมทั้งฝุ่นเพื่อนพี่น้องเอ้ยโดยมื้อนี้กินข้าวกินน้ำหรือบ่เอ้ย
โดย
โดยกินแล้ว
โอ้แล้วยังกินมื้อนี้
ไปซื้อปิ้งไก่ในน้อง
อืม
กินมีชื่อกินอะไร
ถามว่าครอบครัวก็ทุกข์ยากเนาะ
โดย
ครอบครัวก็ทุกข์ยากคือว่าแหละ
ก็มีคนแบบว่าเขามาช่วยเหลือหลายอยู่บ่
โดย
ก็มีทางเอื้อยบุญเพิ่นเข้ามาเฮ็ดเรือนให้
โอ้สบุญบ้านนานี่บ่
โดย
โดยสบุญบ้านนาเพิ่นเขามาเฮ็ดเรือนให้
โดย
อ๋อหากะเฮ็ดนี่บ่นี่
โดย
โดย
ตะกี้เป็นเรือนแบบไดซะ
อืมอืม
แต่กี้ก็เป็นเพื่อนห้างแล้ว
ว้าลมแรงขนาดเนาะ
ก็ลมแรง
ลมแห้งนะจ๊ะ
ลมแห้งเนาะเกี่ยวมายามซื่อๆเด้อมาอยู่
เนาะ
บ่หนาวบ่ได้น้อยบ่ใส่เสื้อแขนยาวนี่
โดย หนาวอยู่ว่าซั่นหักแต่
ยังบ่มี
เบิ่งน่ะมอมแมมบ่ตุกแข้งขา
อ่า
เนาะแข้งขาเพิ่นเนาะ
มียามหนาวเนาะขามันแตก
โดยเนาะ
ขาลายหมดเลย
หนาวบ่ห่
เพราะว่าแล้วมามื้อนี้เนาะก็มีอ่าผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นเด้อเอื้อยเด้ออ่าทางเอื้อยต้อเพิ่นเนาะ
โดยโดย
ก็เพิ่นได้เอาเสื้อผ้ามาให้แล้วก็ข้าวสารมาอยู่นะกิน
โดย
เนาะโดยเฮาก็ให้ทางทีมงานเฮาไปยกบ่พวกผู้ชายแน่เนาะผู้ได้กล้ามใหญ่ๆแน่นะยกข้าวสารหรือว่า
โดย โดย
เนาะทุกคนผู้กำแม่ใหญ่กันเนาะนั่นน่ะเบาแหล่เคยลาวเพิ่นน่ะ
เครื่อง โดยโดย
แบกเลยแม่นบ่
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวอัน
บ่แหละเวลากับอ่ะบ่าวอ่ะหลัดแล้วเนาะ
ทางอ่า
ไปยกอืม
ทางเอยต่อเฮาเนาะก็นั่งรออยู่ดีก่อนเด้อเดี๋ยวเฮาไปเอาเสื้อ
โดยโดยอ่ะ
เดี๋ยวเราทางทีมงานจะเอาเครื่องมาให้
มาให้เนาะ โดยโดยเดี๋ยวไป
โด
ย
เพื่อนพี่น้องเลย
จำให้
เอาไปสิให้อ่าผู้ใดกล้ามใหญ่นะไปยกข้าวสารเด้อเนาะ
เฮ็ดบ่เลยกล้ามทำได้ได้เนาะบ่แลเนาะ
โดยโดย
ไปไปเอาไปหมดทีมงานให้เอ้ยไปนั่งหานึง
ไป
อยู่เพื่อนอยู่ซ่านอยู่กันทุกคน
ให้เจ้าผู้กล้ามใหญ่กันยกแล้วเนาะคือข่อยคือว่าแล้วข่อยบ่แห้งแล้วข่อย
อ๋อแต่นะ
เอามานี่ เอาของเบาไปก่อน
มามาก่อนเนาะ
มีหยังแหน่เด้เนาะทุกคน
นี่จักมันหยังเนาะอันนี้ฮะต้องแกะเบิ่งได้ถึงหัวทางในเบิ่ง
เดี๋ยวไปพุ่นเดี๋ยวค่อยแกะก็ได้
แม่นท่านฮู้
มีข้าวสารสองสอบทุกคนเลย
มีข้าวสารสองศอกอ่าสอบหาสิบ
เอาอันยับออกมาข้างนอกก่อนเดี๋ยวคนมา
มี
โลนี่เนาะ
อ่า
หามันก่อน
อ๋อ
เอามาแพ้แห้งเอา
อาหารช่วยกัน
หาหาเอาหาเอาโดย
มีปลากระป๋องเนาะ มีนม มีขนม
อันนี้นี่ ยก
มาหาป้า
อ๋
ยกอึ๊บ
นี่ก่อนมาเลย อายมกันบ่
อตัว
เออใส่บ้าบ่นี่
อ่ะเพิ่นสิแบกอึ๊บเพิ่นสิแบก
อ๋อ
อ่าตัว
ใส่หัวด้วยบ่
มีมา
ใส่บ้า
อย่าได้คอหักเลย
พอฮักได้ พอฮักได้ เออใส่บ้าพอหาสิบกิโลบ่
อ๋อบ่าวสีหลัดพ่อแม่พี่น้อง
เก่งเก่ง
สิลัดนี่ อ๋อบ่สิลัดไปแล้วพี่น้อง
ไปเลยอ่ะสอบนี่หามเอาบ่
สอบละห้าสิบโลทุกคนเลยอืมก็ถือว่าหนักอยู่เนาะ
เดี๋ยวตัวนี้หามกับอันนั้นก็ได้ หรือว่าให้อันหามก็พอคิ้วตัวนี้อะ
บ่ไหวเด้อห้ามเด้อตัวนี้
ตัวนี้หามมาพอคิ้วมาหาม
แบกเอามา
ลังบ่ดีตัวนี้
มาบ่าวสีหลัดมามามา
เอาว่าสิรับนะกล้ามนะ
อ่าขึ้นใส่บ้านนี่
โอ้ เห็นว่าสิรัดใส่กล้ามอีกหรือวะ
โอ้เพิ่นได้แฮงเลย
หาเมาก็ได้ซอยกันแต่
เปียกบ่ได้เจ้าเนาะ
ยันแพ้แอลได้เจ็บแอลได้เด้ขึ้นนี่แหละ
เอ้ย
โอ้โอ้ว่าสิใส่หัวยาได้เลย
เอาเลย
น่า
งูแม่นเพื่อนใส่หัวเนาะ
บ่ไหวไหวเออ
ซอยกันพี่น้อง
นั่นเด้เครื่องอันนี้
อ่ามาเลยก็ได้ปักสีมาเจ้า
นี่ก็มีหยังนี่ปลากระป๋อง
เออแม่นแม่นปลากระป๋องนุ่มน่ะกับขนมนะแม่นแล้ว
แม่นเบิดเบิดเท่านี้เนาะ
เออไป
ไปบัด
เออสองสอบร้อยโล
เนาะเอาเลยทีมงานเอามาวางหมดแล้ว
โอเคทุกคนตัวนี้เครื่องเนาะ
ลงแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เครื่องทั้งเบิดทุกคนเลย
มีนมมีนั่นเนาะ
บ่
อ่ะอ้ายเพิ่นย้ายให้ว่ามีหยังแหน่ทุกคนเลย
เป็นไงนักบ่ห้าสิบกิโลบ่เลยบ่ได้แบกนะต่อละบ่เออ
ปลากระป๋อง
ถามหน่อยครัว
เอออ่า
มีนมมีปลากระป๋อง มีขนมแล้วก็มีเสื้อผ้า
แม่ ปลากระป๋องสองแพ็คบ่เออสองแพ็คบ่
เอานั่งลงละ
ข้าวสารสองสอบทุกคนเลย
บ่แม่นเนาะนี่เนาะโอ้ผิดคนแล้วเออนั่ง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 ลง
แล้วก็อิหยังนี่นะเสือบ่
บ่ฮู้ทางในเนาะแกะเบิ่งดู
เสื้อผ้า แกะดู
แกะเบิ่งเลย
แกะเพิ่นแกะให้
เพิ่นอยู่แล้วก็แกะ
อ่าเราสิแก้เราบ่ลูกเราก็นั่งในตักอยู่เนาะ
อืมแกะบ่ได้ทีมงานเขาแกะเอา
บ่มีทีมงานผู้ว่างบ่เนาะ
โอ้ยเป็นยังไง
เออ
เบิ่งพี่น้อง
มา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 บ่าวแสนสิแกะให้อีกมา
สิลองสิแกะเนาะ
อ่าว่าอัน
อ๋อบาสิลัดเห็นรถบาสิ
อื้อมามา
ใช้ทางใดบ่สิล่ะมันมัดทันตูดทางข้างก็ได้มั้ง
ลัด
โอ้มันอยู่ตูดมันเนาะ
โดยครอบครัวเพิ่นน่ะก็อยู่กันหลายคนเนาะ
พอดี
คือนิด
ห้าหกเจ็ดคนนะเนาะรวมทั้งพ่อทั้งแม่เนาะ
อ๋อบาสิลัดนี่เนาะผู้
บ่แม่นบ่
อันนี้นั่นแหละ
เก่งอันนี้บาสิลัดนี่
อ่าทุกคนเบิ่งเด้อบัดนี้
เออเป็นของอ้ายผู้ใหญ่
มีหยังแหน่
เสื้อผ้า
ใจดี
มา
เนาะอันนี้
สิใส่บ่ได้ได้ได้เนาะเบิ่งก่อน
คนเลย
เด้
อืม
เสื้อ
แกเครื่องมาอาผู้ใหญ่ใจะดีเพิ่นมอบมาให้
อันนี้ให้เบิ่งเนาะมันเป็นแพรนี่
อืม อืม
มีแพรมีเสื้อพ่อพี่น้องแพรเด้อ
เนาะมีเสียกันหนาว
เป็นกันหนาวให้แม่
เข้าทางได้ยามหนาว
นี่
น้อยกับพี่ตาดูโซนไปยุบจอดอยู่เสือแขนยาวใส่กับบ่มี
นี่น่าสิเป็นพ่อเพิ่นเนาะนี่เนาะ
เสื้ออันนี้ก็เสื้อคือกัน
พ่อเพิ่นน่าสิใส่ได้
นี่ให้พ่อหรือแม่ใส่
ก็เสือก็มีแต่ตัวใหม่แล้วเนาะ
ตัวใหญ่ได้ไหมตัวใหม่เออ
เอ๊ยยังบ่ได้แก้ศพเลยตัวนี้
อ๋อ ยังใหม่ๆอยู่เลยฮะเนาะ
แมน
กันหนาวนี่คือเสื้อกันหนาวนี่โอ้ยพอดีมาถึงยามโลดเนาะเออยามนี้มันยามหนาวผมไปหน่อยเบิ่งมีใส่เบิ่งคนใส่เบิ่งคนนุ่งนะ
แม่นแล้วยามหนาว
อืมเดี๋ยว
ลายเมิดแขน โอ้ยเนาะ
ตัวใดเด็กน้อยพอใส่ได้ก็ใส่เนาะ
เออใส่ได้ก็ใส่ไปก่อน
อ่านี่ก็ห้องใหม่ทุกคนนะที่สิอุ่นเสือตัวนี้นะ
ผ้าห่มเด้อนี่นี่ยามแรงนี่คือจะพื้นใหญ่เติบอยู่ดอกนี่
ผ้าห่มโตๆ
เพราะต้องพื้นได้พี่น้อง
สามสี่คนพุ่นแหละนี่
ใส่เป็นผ้าห่มผ้าปูก็ได้
ผ้าห่มเป็นบ่ไอ้นี่
ปืนบ่
นี่เอาห่มหกฟุตโอ้ย
โอ้ผมว่าพูดว่าถือว่าใหญ่เติบแล้วเนาะ
ใหญ่แล้วเนาะสามส้นพุ่นนอนพุ่น
เอ้า สุดท้ายของในกล่องนี่
ใส่ได้เบิดครอบครัวเนาะ
โอ้
คือยังไงเสือนั่นเนาะ
อ๋อเสื้อกันหนาวใหญ่พ่อแม่พี่
กันหนาว
เสือ
น้อง
ไป
กันหน้าใหญ่
เออ
ให้พอเพิ่น
เสื้อกันหนาวใหญ่
อ๋อหาหา XL
อืมเป็นเสือคลุมเลย
โดยโดย
เสือคลุมแล้วนะเอาวางนี่ก็ได้
มีแต่ตัวงามเนาะเสื้อเนาะงามใหม่ๆเลย
วางวางที่เต็งกันนะ วางให้มันเต็งนะ
ออกได้แก็บเอาบ้างแก็บเอา
จะเขียน วาง
ซื้อมาเบิดแล้วนะทุกคนบัดนี้
บ้างแก็บ
หมดแล้วเนาะพี่น้อง
อ๋อ เบิดแล้วบ่
โดยเบิดแล้ว
อ๋อของหลายเนาะ
คือว่า ของผู้ใหญ่ใจดีมาจากฝั่งไทยเนาะเพิ่นก็ดูสงสารทั้งครอบครัวเอื้อยต่อเพิ่นเนาะ
อืม เลย
เดี๋ยวก็เพิ่นก็ได้ฝากมาให้ถ้าเฮาเป็นสะพานบุญให้ก็มีปลากระป๋องสองแพ็คแล้วก็นมแล้วก็ข้าวสารสองกระสอบ
แมน ข้าวสารสองกระสอบ
เลย
ขนมสาม
สามถุงบ่สามแพ็ค
แพ็คสามธง สามซบ
สาม
สามศพ
โดย
มาเกี้ยงน้ำ
เลย
อ่า
ก็มีหมัก
แบบ
อืม
กลางเที่ยงนำ
ผ้าห่มป้าเถอะคือว่ามักบ่เอ่ยมักอยู่บ่คือว่า
คือสิใส่ได้อยู่ดอกครับวะ
มีเสื้อผ้าใส่แล้วบัดนี้เนาะ
โดย
ดีใจอยู่บ่
โดยดีใจ
ว่าโอ
อืมดี้ใจแฮงจนเว้าบ่ออกเนาะเพิ่นเนาะ
โดย จนว่าบ่ออกเลย้
โอ โดยโดย
อ่าเป็นจังได๋อีหล่ะเจ้าสิมีเสื้อแขนยาวใส่แล้วสิได้อุ่นน่ะดีใจอยู่บ่ลูก
อืม โอ้เพิ่น
เนอะ
เออโดยว่ะ
เออ
โดยว่ะ
โดยโดย
อืม
ขอบลองขอบใจด้วยค่ะขอบใจเป็นบ่
เออ ขอบใจเป็นบ่ลูกขอบใจบ่เป็น
บ่เป็น
บ่เป็นจ้า
บ่เป็นขอบใจว่านี่แล้วกัน
โดยอ่าเนาะ
มีไผมีไผเข้าโรงเรียนได้บ่ลูกเจ้านี่
อืม
บ่ได้เข้าโรงเรียน
มีภูเขาเฮียดอยู่บ่
ผู้อ้ายผู้อ้ายกับผู้นี้นะครับ
อืม
เขาสองคน
มีอยู่บ่
โดย
โอ้เรียนห้องใดแล้วฮะปสอง
อ๋ออยู่อยู่ปสองเบิดบ่
ผู้น้องนี่ปหนึ่ง
อืมผู้น้องปหนึ่งเนาะ
บัด
ฮะ
ไปเรียนได้ใส่สูทอีจังไปมีบ่เสื้อขาวเสื้อหยัง
บ่มีเสื้อขาว
นุ่งเครื่องไปแล้วจะไป แบบนี้เลย
โดย
โอ้ โอ้ยพี่น้องใส่เครื่องทั่วไปนี่โลดไปเฮียน
ใช่แบบ เสือแบบนี้เลยเนาะอืมแบบน้ำแบบในได้สะเจ้ากินใช่สะ
อยู่ช่าง
โอ้ตั้งน้ำสั่งบ่อืมน้ำใส่ได้สามีบ่
น้ำใช้ก็มีแต่ไปเอาหม้องเดียว
โอ้บ่น้ำสั่งบ่วันเดียวเลย
สร้างวัด โดย
อืมอันนี้ยังบ่เตาจู้ไผ่จะบ่นั่นน่ะ
โดย
โอ้เตาจู้ไผ่ก็แบบอ่าอยู่ตารางเลยเนาะ
อืมเพิ่นเจาะเอาเนาะ
ขุดดินเอาบ่พี่น้องบ่ได้เคียง
เพิ่นเจาะดินอะไรเตาไฟมันเออคัก
อืมเป็นเดือนพักเดือนหยังเนาะก็
เข่าสอบหนึ่งนี่กุ้มจัก
นี่ได้
อืม
เดือนเบิด
ได้อยู่เดือนหนึ่ง
ปลูกผักนะบ่ปลูกผักอยู่เรือนพี่น้อง
ได้อยู่เดือนหนึ่งเนาะ เพราะว่าเพิ่นก็หลายคนคือเว่าแหละ
ร้านพักเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
สอบนี่ก็สิได้สองเดือนเนาะ
เออเอาเฮ้ยตามกันนะฮะ
เอาถึงหัวกันละ
เพื่อนเพิ่นพ่อแม่พี่น้องอ่าสร้างให้
เอ้ ยเนาะ เอาเมียนดูเอาเมียนเอาเมียนอืม
เออสิ่งสร้างให้
เออเนาะพอดีแหละเฮากะสิให้ทางอาเอ้ยต้อขอบุญขอบคุณทางผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นเด้อที่ว่าเพิ่นได้มอบข้าวสารซองกระสอบกับแนวอยู่แนวกินให้ทางครอบครัวเอ้ยเนาะ
ข้าวของเครื่องใช้นี่แหละว่าแม่
ขอบบุญขอบคุณเป็นอยู่บ่
ผ้าห่ม
ฮะ
โดยข้าน้อยก็ขอขอบใจเพิ่นหลาย ๆ เด้อที่เพิ่นเมตตาสงสารข้าน้อย แล้วก็ขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแรงเด้อขอให้เพิ่นมีสุขภาพเข้มแข็งแข็งแรงขอให้เพิ่นร่ำเพิ่นรวยเด้อเพิ่นให้ข้าน้อยมาเท่าใดเพิ่นได้รับร้อยต่อพันต่อเด้อสาธุ
โดยสาธุเนาะ
สาธุทุกคนเนาะ
สาธ
สาธุ
ก็
ุเออ
อืม
ถือว่า
เออเออเออ
ได้อยู่ดอกสองเดือนกว่าๆเนาะสองกระสอบเนาะก็คือซีไล่โดนอยู่บัดนี้พี่น้องเอ้ยหากถ้าผู้รักผู้ใหญ่คนใดเห็นอยากช่วยเดือส่งทบเข้ามาก็ช่วยได้เนาะทางเฮาก็ยินดีที่จะเป็นสะพานบุญมาให้หรือว่ามามอบสิ่งมอบของให้ทางครอบครัวอ่าเอยต่อเพิ่นเฮาก็คือเว้าแหละก็เห็นน้ำลายส่องอยู่ห่างแต่ก็
บ่ทันเข้ามา
ไกลขนาดเนาะ โดยบ่เคยมา
ระยะทางก็ไกลแน่
เออโดยเฮาก็บ่เคยมาก็ถือว่าไกลได้อพี่น้องเอ้ย
แม่นแม่น
อืม
โดย
มามื้อนี้ก็เป็นมื้อแรกเนาะ
เห็นไปเลย อ่าครั้งแรกเลยนี่อ่าผู้เมารถก็มีแม่พี่น้องเอ้ย
ทีมงานนั่นเองมาเอารถวะ
ทีมงานเมารถก็มีว่า
เอ้ย
อืม
พี่น้องเอ้ยอะเด้อะอะอะ
อ๋อ นี่ทุกคน
อันนี้ผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นช่วย
โอ้นี่ผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นช่วยนี่เนาะโอ
จำนวนเงิน
ช่วย
้
เออเออ
ถือว่าน่าสงสารเนาะไอ้เนาะเพราะว่าครอบครัวเพิ่นมีลูกหลายคนหากแต่ การชีวิตประจำวันก็คือเห็นนี่แหละเนาะทุกอย่างปากมองโอ้ไอ้ไอ้ายอันอยู่ไสก่อนเจ้าน่ะ
แม่น
มาแต่
มาจาก
อ๋อ
อเมริกา
อเมริกา
เพิ่นมาจากอเมริกาพุ่นเดินทางไกล มาพบพ่อมื้อนี้กันเนาะพอดีจังหวะบุญโลดเออเอา
อ๋อ อืมมีเสี่ยวอยู่พี่บ่โอ้ผมเสี่ยวเพิ่น
อืม
เพิ่นมาแต่อเมริกาทุกคนเลย
สบายดีเด้อเจ้า
สบายดีสบาย
อืมอืม
โดยโดยโดย
ดี
สบาย
เพิ่นมาจาก
โดย
ดีสบายดี
อเมริกาเพิ่นมาก็มาเห็นเราเป็นสะพานบุญ
โดย
โดยพอดีมาเห็นทั้งเจ้าเฮามากับผีเด้อเพิ่นนำทางมาเนาะ
โดย
ก็เฮากะประเทศลาวเดียวกันเนาะ โดยโดยอ่ะผู้นี้เป็น
โดย
เออโดยโดย
ผู้ใหญ่ใจดีอยู่อเมริกาแม่พี่น้องเลยหากแต่ผู้เพิ่นมามอบของนี่เป็นผู้ใหญ่ทางฝั่งไทยเนาะ
โดย
โดย
โดยเมื่อกี้นี่อ้ายเพิ่นก็มีน้ำจิ้มใจมอบเงินให้เท่าไรนะเบิ่งอยู่บ่เงินนะ
สามเซน
โอ
เท่าไหร่น่ะ
สามแสน
้สาม
สามแสน
กีบ
แสน
เด้
กีบเนาะ
อ๋อสามแสนนะพ่อแม่พี่น้องเออ
โดยโดย
อืมได้ชื่ออยู่ชื่อกิน
คืออ่าทางอ้าย
คุ้มปากคุ้มท้องไปหลายมื้อ
ใจดีจากมาจากอเมริกาทุกคนเลย
ก็ถือว่าสามแสนก็ถือว่าได้หลายมือเติบบ่
อายเพิ่นมาจาก อเมริกาเพิ่นก็ช่วย
อืมอืมอืม
เห็นทีมงานเรา
อืมดีมุกดีใจเป็นที่ได้ลูกผู้ผู้จะอุ้มเป็นยังเพิ่นไข่บ่
สัมภาษณ์แล้วก็มอบเครื่อง อ้าปลื้มปิติ
นอนหน้ากะตื่น
อยากช่วยเหลือเพิ่นว่าดีใจที่คนลาวเรา
เพิ่นนอนบ่ อ๋อโดย
แบบจะได้เป็นกระบอก
ยานมแล้วบ่นะเพิ่นน่ะ
ยังยังกิน
ช่วยเหลือเกื้อกูลเนาะ
ยังก็ยังกินนมบ่
โดย
นมยังน่ะชื่อ
เพิ่นจะ
นม
นมให้บ่
ลงมือ
แม่
นมแม่
กินนมแม่
ลาวเพิ่นก็
กินนมแม่อยู่นมนี่เพิ่นก็กินบ่
มาด้วยเองใจอยากช่วย
กินคือกันเนาะอืม
ก็เลยว่ามอบเงินให้สามแสน
นมดีๆน้องพี่น้องเลยอ๋อเพื่อมึงนี่ล่ะบ่อยากมักบ่เสือนี่เนาะ
จับเบิ่งดูนะ
นี่ดู
จับบ่อยู่มีตัวมักอยู่บ่
จับ นุ่งมึงดูตัวไหนพอดีเจ้า
อ่าคำบ่มักแล้วค่อยเอาเมื่อได้เอ้า
เซ็ตเลยนี่
อืม
เอาบ่มักก็ค่อยเอาเมื่อคืนได้ค่อยมอบแล้วค่อยเอาเมื่อได้บัดนี้
นี่
อ่าอ่าเว้าหยอกเด้อล่ะเด้อเว้าหยอกเด้ออย่าเฝ้าให้ได้
จับเบิ่งดูนางว่าหยอกเพิ่น อืม
เออเอาให้ก็คือเอาให้เด้อเพิ่นมามอบให้แล้ว
อืม เด้ๆนางในตัวน่ะเจ้าจับหนุ่มดูหั่น
เสือดำเมื่อกี้เนาะตัวเสือสีดำนะ
พอดีเจ้าบ่จักเออ สีสีดำๆสีน่ะอ่าจับดึงมาน้องล่ะเออดึงมาเบิ่งเนาะนุ่งให้ทางผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นเห็นเนาะ
งงอยู่ลูก โอ้ย
เออ
เออคือสิฟรีอยู่ตัวนี้
เออจักเล็กจักน้อยเออ
อันนี้พอดีแล้วนะฮะเรียบร้อยเลยฮะเออยังเนาะ
พอดีเลยได้อหั่นน่ะนุ่งไปโรงเรียนเลยแล้วบ่จักนี่เออเออเออ
งั้น
ดีใจ
เฮ้ยดีใจ
ดีใจเลยอ่าและขนมขนมมีได้อลูกเบิ่งกันเนาะเวลา อ่า ขนมยังนี่ก็คือว่าเลยเด้อเอ้ยเด้อกะเอ้ยกะว่าจะเอ้ยก็นี่เลยก็นี่คือว่าครบอืมเอ้ยก็เอ้ยสิแบ่งเอาให้
อืม
ลูกหลานหรือว่าลูกเต้ากินนั่นแหละ
อืมให้เอื้อยเพิ่นแบ่ง
แต่มันสงสารอ่าเขาว่าไปห้านค้าได้สะบอกห้านค้าบ้านที่เจ้าไปทางใดออกนอกบ่มีอยู่บ่มีอยู่เนาะโอ้โดยโดยเจ้าป้ากะมีแต่เฮามอบเครื่องมอบของเฮ็ดจังไดเฮากะสิได้กลับบ่หรือว่าได้ไร
นี่มาเกี้ยงมักส้มนี่หยัง โดย
โดยโดยได้ไรโดย เฮากะสิได้กลับเลยเนาะเพราะว่ามอบเครื่องของเรียบร้อยเลยเนาะ
เนาะมอบเครื่องแล้วก็สิได้กลับพ่อแม่พี่น้องเอ้ยบัด
โดยว่าจังใดก็มีแต่หาจังใดให้เอื้อยสิยุกได้อยู่บ่สิเวียนใช้เอื้อยเข้านี่
ใช้ทีมงานเอาหยกไห้ครับ
เดี๋ยวให้ทีมงานยกให้ก็ได้
เมียนให้
เพราะว่า
นักเด้อนี่มีแต่คนน้อยๆ
เพื่อผัวเอื้อยสิมาค่ำพุ่นบ่
สอบหนึ่งห้าสิบโลยังนำกว่านัก
อ๋อค่ำบ่เพิ่นมา
อ่าให้ทีมงานเอาค้นเขาให้เอาบัดนี้
อืมค่ำเติบเนาะ ไว้ทางเฮือนบ่
ทางอื่นสิยกได้อยู่แต่ว่ายกเข่าคือสิยากเนาะสอบหนึ่งห้าสิบโลพู้น
เอาเอาเวียนตูบน้อยก็ได้เนาะป้าซะ
นี่เนาะทุกคนอ่า
ให้อัน
นี่คือเฮือน
ทีมงานเฮาเอาเมียนให้ก็ได้เนาะเพราะว่าเวียนเฮา
เพิ่นเนาะ ซึ่งอ่าเห็นหากันแล้วทุกคนเลย อืม ฮะโอเคทุกคนอ่าบัดนี้บัดนี้ก็สิขอโตวกลับก่อนเนาะเพราะว่าได้มอบเครื่องมอบของให้เพิ่นเป็นทีมห้อยแล้วทุกคนเลยก็เป็นสะพานบุญให้อ้ายเพิ่นเนาะอ่าที่อยู่ฝั่งไทยก็มีอ่าผู้ใหญ่ใจบุญอีกมาสมทบอีกคนหนึงทุกคนเลยก็ซึ่งมาพ้อเพิ่นไหมมื้อนี้แหละอ่าเพิ่นมาหาเสี่ยวเพิ่นอ่ามาจากอเมริกาทุกคนเลยเพิ่นเห็นแล้วเพิ่นก็ว่าอ่าน้ำตาตกเพิ่นก็เลยมีน้ำจิตน้ำใจช่วยเหลืออ่าเงินเนาะจำนวนเงิน300,000กีบทุกคนเลยสาธุขออนุโมทนาเนาะ ให้เพิ่นให้ร่ำรวยขึ้นกว่าเก่าเด้อผู้ใดที่เข้ามาช่วยมื้อนี้ก็เนาะอ่าบ่ว่าจะเป็นอ้ายฝั่งไทยหรือว่าอ้ายฝั่งลาวเราทุกคนเลยอ่าช่วยเหลือส่ำใดก็ให้กลับคืนไปอ่าร้อยเท่าพันเท่าเด้อทุกคนโอเคทุกคนเดี๋ยวนี้บาวสกัสิขอโตวกลับก่อนเนาะอ่าได้พบพ้อกันนะคลิปหน้าเด้อทุกคนขอกล่าวคำว่าสบายดี。